ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เรามาต่อใน EP 2 กันเลย ใน Minecraft One-block นั่นเองนะครับ เอาเข้าลาวาเฉย เดี๋ยวผมว่าผมขออนุญาตขุดหินก่อน เอาไปทำเป็น slab รู้สึกมันจะต้องเล็งตรงนี้ปะเล็งตรงนี้ดีกว่า 20 บล็อก แล้วก็ทำเป็น slab ต่อเลย นี่ 39 เราจะต่อไปในฝั่งนี้แล้วกันนะ ทุกคน เราจะได้มีพื้นที่ทั้งสองฝั่ง เพราะฝั่งนู้นบอกไว้วางกล่องไง แล้วก็วางป้าย ระวังหล่นด้วยนะ เสียหล่นมากเลย กดย่อดีกว่า ไม่ดีกว่า กดย่อแล้วช้า ไม่หล่นหรอกระดับผมอะบอกเลยว่าหล่นแน่ๆตุยไม่ใช่ เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนก็ได้ เราไม่น่าได้ทำอะไรมากหรอก แล้วทุกคนผมงงมากเลย คือเล่นมาตั้งนานแล้ว หลอดอาหารยังไม่ลดเลย นั่นคือไม่ใช่โหมดpeaceful แล้วนะ เป็น hard อะทุกคน โหมด hard นะ ผมไม่ได้ไปปรับอะไรแบบพิเศษอะไรนะ คือมันไม่หิวเลยอะ ทุกคนก็เห็นนะ monster เกิดใช่ไหม monster ก็เกิดนะ ทำไมไม่หิวเลยวะ แต่ก็ดีละนะครับ ดีเหรอ รู้สึกขี้โกงเฉยเลย แล้วผมได้ถังน้ำมาเพียบเลย ไม่รู้มันแจกกันนักหนา รู้สึกต้องเอาน้องไปปล่อยละ น้องปล่อยเลย <laughs> บ๊ายบาย โชคดี พอดีพี่ไม่มีที่เก็บถังน้ำแล้วน้อง โทษทีนะ มีนี่หว่า ช่างมัน ผมว่าผมจะเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์เหล็กละ เพราะว่าหินนี่รู้สึกไม่ทันใจ และเหล็กก็ได้มาเยอะด้วย ขออนุญาตเคลียร์ของแบบ หินเก็บไป งี้ flint and steel เก็บไป แล้วก็เก็บของตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เรามาตกแต่งหน่อยปะ เอาสักตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้แล้วกัน ตรงที่ปักต้นอยู่เนี่ย ไม่น่าหล่นไปแล้ว ช่างมัน <laughs> แล้วก็มาขุดต่อกันเลยนะครับ เราให้ครบทุกอุปกรณ์เลยปะ เพชรอีกแล้ว โอ้โห รู้สึกตอนนี้เพชรอย่างฟู ฟูอย่างเพชร เพชรอย่างฟู เพราะว่าใส่ผงฟูลงไปเพชรเลยฟู อะไรวะเนี่ย ตัดไม้แป๊บ แล้วก็ค้าเป็นที่ขุดดินนะ ที่ขุดดิน นี่ ค้าเป็นเลยปะใจเย็น เอาเพชรเก็บไปก่อนดีกว่า แต่สุดท้ายเราต้องเอามาค้าอุปกรณ์อยู่ดีนี่หว่า แม้แต่เรา เฮ้ย นี่มันอึ่งอ่าง เจ้าอึ่งอ่าง อุ้ย อึ่งอ่างก็แย่แล้วกบ ผมไม่ชอบกบอะนะ กบสีส้ม ผมชอบกบสีเขียว กบเขียว น้องน่ารักดี เฮ้ย โอ้โห เพชรอีกแล้ว ผมเอาไว้ ผมเอาทำอะไรดีเนี่ย เพชร อีกก้อนเนี่ย ตอนนี้ผมมีเพชรทั้งหมด 10 ก้อน โคตรแบบโคตรจะฟูนะ เก็บป้ายโอเค ก็ขุดเรื่อยๆ เดี๋ยวพวกบล็อกที่มันไม่ได้ นี่ต้องเอาถังน้ำมาตักปะ เดี๋ยวลองดู โอ้ยน้อง สงสารน้องอะแต่พี่ต้องทำอะ ขุดไปเลย โหขุดอย่างรัว โคตรชอบไป ไม่ฆ่าน้องดีกว่าสงสารน้อง เดี๋ยวค่อยฆ่า มี2ตัวเลยเหรอ น้องจะช่วยเราจัดการ monster ไหมอะ เราอยากให้น้องจัดการช่วยจัดการ monster อะ เผื่อแบบเราจะได้มีกำลังรบไง นี่อะไรเนี่ย ฟ็อกซ์บาว ไอ้นั่นเหรอไข่กบ ไข่ลูกออส เก็บ ไม่เก็บอะเก็บทำไมเอามาไว้ทำไมก่อน ทิ้งไปเลยไอ้ต้นอ่อนนี่ก็ทิ้งไปเลย เนอะ ทำเชี่ยอะไร ทำอะไรไม่ได้ ได้บล็อกนี้2เสียวสีแล้วเดี๋ยวผมเอาเป็นมา ตรงไหนดีเอ่ย สักตรงนี้ปะ นี่แล้วก็อีกที่หนึ่งตรงนี้ ทำไมมันไม่ค่อยตรงเลยวะช่างมันกดวางไปก่อน เดี๋ยว part หลังเอ้ย อะไรอ่ะ โทเทมกับลาวาเราได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ เราได้ลาวาอีกอันนึงเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ได้อันนี้มาอีกอันนึงก็ลุยเลย เก็บไว้ตั้งไว้เลย แล้วก็กล่อง เฮ้ยเพชรเพชรเพชร รู้สึก biome นี้ให้เพชรเยอะนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใน biome จริงๆมันมีเพชรอย่างนี้หรือเปล่าไม่น่ามีเนี่ยมันจะมีได้ไง น้องตัวนี้ชื่อว่าออเรนจ์แล้วกันน้องคนนี้ชื่อส้มนะออเรนจ์กับส้ม แล้วชอบกระโดดด้วย ชื่อน้องจำกับโดดแล้วกันน้องจำโดดโจดล้ำ เป็นไงชื่อโคตรเท่ ไม่รู้ชื่ออะไรดี เก็บโทเทมไปก่อนเลยเราจะได้ใช้โทเทมไหมเนี่ย เก็บไปเลย แล้วก็ นี่สีอะไรสีม่วงเหรอ ขุดไป กบอีกแล้วไม่รู้ตั้งชื่ออะไรแล้วเนี่ย ผมว่าผมต้องฆ่าว่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องเอ๊ะอะไรเมื่อกี้ เพชรอีกแล้ว เพชร14ก้อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำไอ้นั้นละอะไรนะ สิ่งที่เขาเรียกว่าออฟ ไอ้โต๊ะ enchant อะ เอ๊ะ ไม่ใช่เราไป biome หิมะกันแล้วเหรอ เคยไหมอ๋อไม่เคยนี่หว่าลืมมัวไป ผมไม่ต้อนรับ คือถ้าเราปล่อยไว้นะครับ ฟังผมนะครับถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันจะชอบมาชนท้ายเราตอนเผลอๆ และคือ เรามีโอกาสตกโลกนะ ตกโลกตายนะ อะไรเนี่ย พี่เป็นใครเนี่ย โอ้ย ชาวบ้าน มาพี่มา เอาพี่ ชิบหายละ พี่ไหวแล้วต้องช่วยพี่ก่อน พี่ เดี๋ยวผมช่วยพี่ เดี๋ยวผมขุดให้ก่อน โอเค พี่รอดละ ขอบคุณผมด้วยนะ พี่ผมขอเปิด <laughs> พี่ออกไปก่อน ตัวตีนะ สโลเนต ธนูสโลเนต เราจะเอาไปใช้ทำไมมา อย่างงง แล้วก็ขุดต่อไปเลย โอ้ย อย่าไปขุดโดนนี้สิ โธ่ คือผมอยากให้ตรงนี้มันเป็นไม้นั้นมากเลย เอ้ย อยากให้หญ้ามันขึ้นมากเลยอะตอนเนี้ย เพราะว่าหญ้ามันไม่ขึ้นเลยอะ แบบ อยากให้มันแบบดูมีสีสันอะ นะ มันทำไง เอ้ย เราลองลงทุนให้มัน เราลองลงทุนไม่ขุดบล็อกแล้วให้หญ้ามันขยายเพิ่มดีปะ ผมว่าดีนะ แต่งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่หญ้าไอเนี้ยมันขยายมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราค่อยขุดต่อนะท่านผู้ชม พี่ต้องผมทำไงกับพี่เนี่ย ผมต้องหาเตียงให้พี่ปะ ตอนนี้ผมยังไม่มีเตียงตัวเองเลยพี่ นะ ผมยังไม่มีขนแกะเลย อย่างงง เฮ้ย ทุกคน หญ้ามันขยายแล้ว เยี่ยม ถ้างั้นขุดต่อเลย อุ้ย อุ้ย ผมสโลว์ ชิบ ชิบ ชิบหาย โอ้ยกับมึงนี่วะ ตาย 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 คือเมื่อกี้เป็นไอ้นั้นปะ หิมะที่มันหล่นได้อะ อะไรนะเขาเรียก แล้วพี่ขโมยของผมทำไมพี่ มานี่เลยพี่ มานี่เลย ไอเนี่ยมันชอบขโมยของเว้ย อ้าว เอาโทษทีน้อง พี่ผิดเอง ช่างน้องแล้วกัน ปึ๊บ แพ้อีกแล้ว พี่ต้องจัดการน้องว่ะ น้องอันตรายเกินไป อันตรายไอ้สเกลตันเมื่อกี้อีก แล้วก็เหล็ก ผมชอบขุดไปโดนไอ้บล็อกข้างๆมากเลย ทำไมวะเนี่ย พี่อีกแล้ว ตีขา หลอยขา บอกเลย หลอยขา ขุดไปเลย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ หมีขั้วโลก ทำไงกับพี่ดีเขาดีวะ คือพี่ก็อยู่พี่ก็อันตรายนะ งั้นเราให้พี่เขาไปสบายดีกว่า ไปเลย ขอตีสักที กว่าจะหล่น คือไม่ใช่อะไรนะครับ ผมกลัวมือไปตีโดนอะ กลัวไปตีน้องอะ แล้วที่คราวเนี้ยมันจะแบบ คือถ้าเราตีน้องน้องตีโคตรแรงเลยน้องหมีโคโลอ่ะ ใครที่ยังไม่เคยโดนต้องไปลองโดนดูนะมันแรงเวอร์ ตีโคตรโหดเหมือนโกรธหมีแต่ถ้าที่มันเป็นหมี หมีกดคนทั้งนั้นอ่ะ เออ เฮ้ยเราหิวแล้วนี่ เฮ้ยอ๋อ น่าจะต้องโดน damage ก่อนว่าถึงจะหิวอ่ะเออเป็นไปได้เพราะที่ผ่านมาผมแทบไม่โดน damage เลย โดนก็โดนนิดนึงอ่ะ อันนี้โดนไปกี่หลอดวะ4หลอดแล้ว แล้วก็ lapis ผมเกลียด copper มากเลยไม่รู้เก็บไปทำเชี่ยอะไรในแบบนี้นะ เอามาทำเชี่ยอะไรไม่ นี่ก็ไปโดนอย่างเลย ตุยนะพี่นะตุยไปเลยเออ นะครับ อันนี้อีกแล้วเหรอ ขุดไปก่อน เก็บสิ โอ้โหเก็บไม่ได้อีก กดไม่ติด โอ้แล้วมันชอบยืนไม่ได้มันเป็นอะไร อย่างงง ทำงาน snow เนี่ยผมต้องเก็บไว้ปะเก็บไว้ทำไมอ่ะ ทำ snow golem หรอ เอาไว้ช่วยเฝ้ายามอะไรอย่างงี้เอาไว้ช่วยยิง monster เท่อยู่นะ ก็เจ๋งอยู่นะ ขุด ไม้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ขุด พี่เป็นใครเว้ย ขุด ขุดขุดขุด ขุดไปเลยรู้สึกมันได้ทองด้วยนะได้ทองเท่าไหร่เนี่ย เอาทองไปไหนอ่ะ อ๋อมาได้วันนี้นี่หว่า พี่ไปตุยซะ หิมะ จัดการมันพี่จัดการมัน เออจัดการมันเลยจัดการมันเลยเออจัดการมันจัดการมัน อ้าว อ้าวจากงั้น รู้สึกว่า NPC เขาไม่คุยกับผมเลยอะ เขามองหน้าอย่างเดียวอะอะไรอะ ผมเหงาแล้วเนี่ยไม่มีใครคุยด้วยคุยคนเดียวเนี่ยเอออย่างงง กดไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้อย กล่อง โอ้ไม่ทันมันหายไปก่อน เราขุดเร็วเกิน น้องหมา เอาวันนี้พี่กระดูกหมดแล้วอ่ะมีอีกปะ <laughs> กระดูกหมดแล้ว น้องออกมาก่อนได้ไหม นะ ฆ่าก็ได้วะ ตุยซะ เผื่อไปตีลูกหมี ใครเนี่ย แล้วมันตัวสีเขียวไง ไอ้นี่มันไม่ทำงานเว้ยทุกคนมันนอนอย่างเดียวอะไป เออ แต่เราให้เขาอยู่ก่อนแล้วกันเพราะว่าสงสารเขา แต่เราค่อยฆ่าทิ้ง Snow golem มันให้ผมสร้างแล้วว่ะ ให้ผมสร้างทำไมอ่ะ ผมสร้างจริงอ่ะเนี่ย ไม่สร้างสร้างทำไมโอ้เฮ้ยแต่เราเอา เจ้าไปเรายังไม่ได้ปลูกผักเลย เนอะยังไม่ได้ปลูกผักเลย ถ้างั้นเรามาทำแปลงปลูกผักกันหน่อยดีกว่าแล้วก็ผมว่าผมจะใช้เป็นบล็อก ฟักทองอ่ะมาตกแต่ง เอาท็อตใส่เข้าไปอ่ะเป็น jack-o'-lantern อ่ะ ตกแต่งฟาร์มอย่างสวย ผมขอทำฟาร์มก่อนแล้วกันนะขอขุดหินไปทำฟาร์มก่อนทำเป็นรั้วแล้วก็ slab โอเค ไป let's go ก็จากนั้นก็ไปเอา seed มา เรามี seed ตัว เอาเราไม่ seed เอ้ยคนละ seed กันไม่ใช่ แล้วก็ คราวนี้ก็ครับเป็น สิ่งที่เรียกว่า ไอเนี้ย เรามีท็อตครับท็อตก่อนท็อตไม่มีท็อตหมดละ เอ๊ะถ่าน ไปไหนหมด ชิปหายแล้วไม่มีถ่าน ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ปัญหาของเรา มีอันเดียวก็ใช้ไปก่อน วางไว้ตรงไหนดีเอ่ยตรงนี้แล้วกันมัน ตรงกลางอะนะ ฮึบ นี่ สวยโลน ส่วนไอ้ตรงที่มันไม่เชื่อมตรงนี้ผมทำไงเนี่ยอยากให้มันเชื่อมกันอะ ทำไมมันเชื่อมกันวะ หรือว่าผมวางไว้ข้างบนดี แบบข้างบนก็คือแบบเนี้ย ฮึบนี่ ก็ไม่ได้แย่นะ เหมือนใส่หมวกนะไม่ต้องใส่หมวกให้มันก็ได้ แล้วก็อีกสองฝั่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาท็อตมาเฮ้ย charcoal มาก่อน แล้วก็ครับท็อตให้หมดเลย ฮึบอย่างนี้คุยคำว่า3อันไม่เป็นไร ถึงจะใช้แค่2ก็ นะครับแล้วก็วางตรงนี้ ส่วนตรงนี้ที่มันแบบ มันไม่เข้ากลางอ่ะเราต้องวาง2อัน ก็สวยนะ สวยสวยแหละมั้งสำหรับผมผมว่าสวยนะ ส่วนตรงนี้ผมว่าผมจะย้ายที่ปลูกต้นไม้ไปฝั่งโน้นหมดให้หมดเลย ถ้ากันเริ่มเลยแล้วกันโอ้ย ทุกคน ไอ้เหี้ย โอ้โห จิ้งจกขี้ใส่หน้าโอ้ my god เต็มหน้าเลยเยอะ มึงมีที่ขี้ตรงไหนไม่ขี้ขี้ใส่หน้ากูอะไรมึงเนี่ย ผมเลยอย่างงงตัวเอง อย่างงงจิ้งจกจริงงงตัวเองทำไม อะไร <laughs> มันเคสอะไรผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรมันนะ อะไรของมันวะ7ต้องใช้7เหรอต่อ1นี่ โอเค แล้วก็ปลูกต้นไม้เลยปลูกตรง นี้1อัน ก็วาง ทุกคนครับผมลืมไปว่าดินเราหมดแล้ว โอ้โห ดินหมดแล้ว คือบอกดินไปใช้ตรงนู้นหมดแล้วอ่ะ ก็คือต้องเอาดินตรงนี้กับ ตรงนี้กับดินที่2บล็อกเนี่ยไปวางไว้ ก่อนเพราะว่ามันหมดละไม่เหลือละ ส่วนต้นไม้ตรงนี้ก็ตัดไปเลย เราจะย้ายไปปลูกทางฝั่งข้างๆไงเพราะว่าถ้าปลูกตรงนี้มันจะเกะกะ มันจะดูแบบ รกหูรกตา แล้วก็ sapling ผมว่าจะปลูกแต่ไม้สนนะ ผมไม้สนว่าผมจะปลูกอะไรผมจะปลูกแต่ไม้สนพอเถอะอะไรวะ มุกโคตรฮาพาคนเครียด เดี๋ยวนะทุกคน ยังไม่ได้ปลูกผักเลยดีกว่า จะมาทำอย่างอื่นแล้วอย่างงงเลย นี่ไงเรามีชาวสวนด้วย แต่มันไม่ใช่สวนของเจ้าหรอกมันเป็นสวนของฉันต่างหาก มันเป็นสวนของข้าต่างหากฮ่าฮ่าฮ่า คือว่าถ้าเราให้มันปลูกผักให้มันจะ เอาไปเองนะทุกคนมันจะไม่ให้เรา อย่างงง เพราะงั้นเราจะไม่บังบล็อกอาชีพอย่าง composter นะ ไม่งั้นโดนแย่งงานแน่ๆ8อัน โอเค ปลูกไปเลย อุ้ยขอโทษครับ โอเคถ้างั้นก็ คลิปน่าจะนานแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมต่อกันใน EP หน้าเนอะแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้เราค่อยมา renovate กัน part หน้า EP 3ถ้างั้นก็โชคดีนะครับทุกคนไว้เจอกันใน part หน้าบ๊ายบาย